ต้องแม่นนะกินใบมันแล้วกินหน่อยหนึ่งก็อืดเด้
ตอนจะมาตอนเช้าได้เนาะ
กันหมานะไก่เที่ยงมันยืนอยู่พูนมันยืนกินเฟียงอยู่พูน นี่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้เป็นไรท้องอืดเลย ไม่รู้กินใบมันหรือเปล่านะครับ
กินก็น้อยเดียวนึง
เออ
น่าหน่อยมันกิน
เนี่ยรอยมันกินหน่อยนึง เจ้าของเขาไม่อยู่นะครับก็เลยมาพากันมาดูก่อนมีคนเขาบอกงัวมันดิ้นอยู่นะครับก็เลยพากันมาดูไม่รู้กินใบมันหรือเปล่าน่าจะ น่าจะมีส่วนนะครับเพราะท้องอืดเลยนะครับดูดูดูท้องครับ
มันล้มได้ไงช่างวาน
เราจะกินใบมันนะครับใบมันนะ แต่นิดเดียวไม่ไม่น่าจะมีผลนะ
หากันนั่นเมื่อกี้ไอ้น้อยไปเมื่อกี้มันบอกว่ากำลังดิ้นอยู่ เพิ่งใจขาดเมื่อกี้นี่
ตายเอาตายแล้วเหรอครับ
ตายแล้ว
อืดท้องอืด
ท้องมันตึงเลยนะ
แต่มันกินนิดเดียวเองนะพี่แล้วยาหญ้านี่ยังไม่ได้ฉีดยาเลย
ใครเป็นคนมาเจอครับลุงวะ
ไอ้ลูกก็แตงโม
ลูกปลาเต็งโมมาผ่านเขามาจากสวนเมื่อกี้เขาผ่านไปยังยังเห็นดิ้นอยู่เข้าไปบอกเมื่อกี้ก็เลยออกมาดูกัน
ผ่านมาแกเห็นมันดิ้นอยู่
ก็กินยอดเดียวนี่
นี่มัน
สามสี่ยอดเนี่ยตรงนู้นก็ตรงนี้
มันก็กินอ่ะกินนิดเดียวเอง
สงสัยเพิ่งกินนี่แหละตอน
นี่นะห้อยมันดิ้นที่ใช่มันหัก
ช่วงกันมาก็สวนนะแต่มันยืนกินนั่นอยู่นั่นตรงกลางอ่ะ
แต่จริงๆถ้ามันโดน
แม่
ใส่เสื้อ
วางยามันก็ตาย
ใส่ทำไมเท่
แม่ตัวนี้อีกอะ เลือดติดเหลือง
เออตัวนั้น
เอายังไง
อ่าผมจะถอดให้เอาไหม
กี่ปีครับเนี่ยวัวตัวเนี้ย
ผมถอดก็ไม่มีสาย
วัวตัวนี้น่าจะ มันน่าจะกี่ปี แต่ว่ามันมันจะลงสี
วัวก็ประมาณสี่ห้าปีมั้งจากแล้วมันมีจากลูกแล้วครับเตี้ย
ไม่ต้องคือ
สี่สี่ตัวนี้
ต้องมีส่วนต้องกินใบมันนั่นแหละ
สี่ก็ต้องประมาณหกปี
ถ้ากินใบมันนั่นเนี่ยท้องท้องอืดเลยเด้
มันไม่เคยกินอ่ะ
เออ
นี่เปล่ารอย รอยไม่ใช่ไม่น่าจะ
ไม่นู่นตรงนู้นกันนิดเดียว
นู้นลอยกินอยู่ตรงนู้นสามสี่กอนู่น
นิดเดียว
มันกินไม่เยอะแต่มันไม่เคยกิน
แล้วกินนิดเดียว มันไม่เคยกินนะพิษจะได้ทั้งงัวกินใบมันอืดเด้อ
ถ้าเป็นมันแก่นะพอได้แต่นี่มันยังอ่อน อยู่
ตอนแรกให้อยู่แต่ในคอกแล้วก็คือมันไม่ได้เดินอันนี้พ่อเพิ่งทำคอกให้มันเมื่อ
เออพี่ไม้โทรมา
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
วาน
ครับพี่ไม้
ทำคอกข้างนอกให้เมื่อวานให้มันออกมาเดิน
ติไลน์ไม่เข้านะ
เราคุยกับเต้นะครับครับได้ได้ได้
ตรงนี้ทำไงครับเนี่ย
ทำไงดีอะแต่ว่าไงนั่นเลยแต่ว่า
คนก็
ไอดีไหนพี่
กินไม่ได้คนกินได้ไหมฮะมอ
ไลน์ไม่เข้า เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวไม่ทัน
กินได้
เอามันไม่มีพิษเหรอ
เจอเนี่ย
ล้างท้องมันล้าง
เพราะปกติคือวัวเนี่ยกินใบมันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใส่ บัวควายนะถ้ากินใบมันท้องมันจะอืดเลยเลย มันกินได้แต่มันกินได้ไม่เยอะ
แต่อันนี้มันกินไปนิดเดียวนะมันน่าจะกัดไปแค่
มันเป็นบางตัวถ้าบางตัวถ้ากินไม่ถูกก็
ล้มแล้วเนี่ยพี่ล้มแล้วล้มแล้วไม่เอาไปแล้ว
อืดเลยเด้
อืดๆแล้วเนี่ย
เพิ่งเพิ่งใจขาดเมื่อกี้นี่
มันเพิ่งดิ้นเมื่อกี้นี่เองตอนที่ตะมอกมานี่
เออไอ้น้อยมันไปเมื่อกี้มันบอกบอกให้ออกมาดู
อันนี้ อันนี้ถ่ายคลิปเหรอตะมอก
เออถ่ายคลิป
อ๋อไลฟ์สด อ๋อ
นี่ก็เนี่ยเป็น
เพิ่งใจขาดเมื่อกี้แหละเพิ่งดินเมื่อกี้นี่
มาไม่ทัน
ถ้าตอนกันมาตอนเที่ยงมันมันยืนกินอันนั้นอยู่ปุ๊บ
เห็นไหมเรดบูลเอ็กต้ารูปนักมวย
ยังไม่ขึ้นเลยส่งสติกเกอร์มาเนี่ย
เนี่ยส่งไปสามอัน
มาแล้วมาแล้ว โอเค
วัวนี้กินราคาเท่าไหร่หรอแม่
นี่น่ะร้อย
ที่ซื้อมาตัวนั้นไม่ได้
ร้อยมันกินตรงนี้อยู่นี่น่ะร้อยปลายนี่ก็กินอยู่นี่
อ๋อตัวละสามหมื่นห้า
แม่นน่ะนุดเลยกินใบมันเนี่ยแถวนี้ก็กินอยู่นี่
ก็เป็นตัวเมีย
นี่น่ะร้อยร้อยดึงกินอยู่
อ๋อเป็นแม่พันธุ์ด้วยใช่ไหม
นี่น่ะร้อยดึงกิน
จะกินไม่แล้วคือแต่ใบมันเนี่ยมันไม่ได้ฉีดยาใช่ไหม
ไม่มันยังไม่ฉีด
ไม่ได้ฉีดกับพิษเด้องัวควายกินพิษเด้อ
แต่มันอืดอ่ะ
มันอืดเด้อท้องมัน
เหรอ ไม่ได้มีใครมาทำอะไรเนาะ
น่าจะไม่
ไม่มีใครมาหรอกก็ตอนค่อยมาแต่ส่วนมันก็เห็นยืนอยู่หันยืนกินเฟียงอยู่หัน
ไม่มี
อืม
แต่มันก็
มันหากันล้มเมื่อกี้นี้ไอ้น้อยมาเห็นเมื่อกี้นี่
แต่ก็ตายก่อน
แล้วก็เข้าไปบอก
แล้วแต่ก็ตายแบบนี้แหละ
มันเพิ่งใจขาดวังห้านาทีนี่แหละ
แต่ว่าไอ้เนอ ถ้าชำแหละก็มอบให้เลยแต่ว่าก็จะมอบจะทำยังไงก็ทำ
โอ้ยเมื่อคืนก็ไม่แล้วด้วยงัวตัวใหญ่ปะนี่
มันจะมีสารพิษ มีไหมไม่มีนะ
ถ้าจะชำแหละกินก็แค่
แต่คือเราไม่แน่ใจว่ามันตายจากใบมันจริงๆหรือเปล่า
ตรวจก่อนไหมอ่ะแม่จะตรวจก่อนไหมล่ะ
อืม อืมตรวจไหมแม่
มันก็น่านะ
แจ้งแจ้งปศุสัตว์นะ
อืม
น่าจะใช่หรือนุชเอ้ยนี่นะใบมันลอยกินหลายอยู่แถวนี้
เออแจ้งปศุสัตว์
บอ
อืมลอยดึงกินหลายอยู่นี่
คือเรามันเป็นคนในคดีนะแล้ววัวตายอย่างนี้มันก็ เพราะว่าก่อนก่อนหน้าที่น้องจะเสียก็
เรียกปศุสัตว์มาดูเลยแม่
แม่นนั่นแหละถ้าท้องถ้าท้องตึงแบบ
วัวแต่ตาย
อ๋อ
นี้เนาะว่าเนาะ
อย่างนี้เลย
กินใบมันนั่นแหละ
กี่กี่วันครับ
เอ่อวัวแต่ตายประมาณ ปลายเดือน
นี่นะอันนี้ก็ลอยกินหลายอยู่นี่
ก่อนก่อนน้องเสียกี่วันก่อนน้องหายกี่วัน
มีนาแล้วก็พฤษภามีนาเมษาพฤษภาก็ประมาณเดือนกว่า
อ๋อเดือนกว่า
หรือไม่นะไม่นะประมาณ ปลายเมษาเพราะว่าเรายังจำได้เลยว่าแขกที่มาช่วยหาน้องเรายังได้เอาเนื้อวัวมาต้มให้แขกกิน
อืมแสดงว่าอาจจะเพิ่งตายสักประมาณไม่น่าประมาณอาทิตย์หนึ่งอืมครับ
ก่อนก่อนหน้านั้นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะประมาณสองอาทิตย์
เขาใส่ก็ไม่ได้นะเขาใส่แมสแต่เขาไม่ได้ใส่
เพราะว่าน่าจะมามีพูด
อืม
แม่นนั่นแหละกินใบมันอืดนั่นแหละ
อย่างนั้นผมก็แจ้งแจ้งปศุสัตว์
นี่
เริ่มสร้าง
แต่ว่ามันกินหน่อยอยู่แต่
หน่วยเดียวกับพิษได้บางตัวพิษได้
แจ้งวันสุขภาพให้ไหม
แจ้งปศุสัตว์ดีกว่าจะได้รู้เลยว่าตายเพราะอะไร เพราะท้องอืดตายเองก็แล้วไปแต่ถ้าหาเจอแล้วเจอสารพิษสารอะไรที่ไม่พึงประสงค์นี่ก็
แจ้งแจ้งก็ได้ที่แจ้งเลยดีกว่า
อืม
เพราะเราก็อยากรู้ว่ามันมันตายธรรมชาติเองก็ก็ช่างมันก็ตายไป
ครับ
พี่แหวงไหนครับพี่ เจอนะพี่เอาเบอร์ปศุสัตว์
แสดงว่า
เอ่อปศุสัตว์ดงหลวงให้ผมหน่อยดิ
มันออกได้เล่น
วัวแม่ล้มอ่ะ
ถ้ายืดตรงนี้ไม่น่ายืดถึงนะเนาะ
ให้เขาเขามาเอ่อมา
คอต้องติด ต้องออกทางนั้นได้
ว่าจะตรวจ
ออกได้แล้วก็มานี่
ล้มเพราะอะไร โอเค
ที่นี่ที่เดียวนะที่มันพอว่ามันออก
เอาโอเคนะขอ
ก็ต้องตรงนั้นละ
โอเค กี่โมงนะ ห้าโมงห้าโมง
ไม่เลิกงาน ผมน่าจะ เฮ้ยวันนี้มันอยู่ชดเชยป่ะพืชมงคลใช่ไหมโอ้พืชมงคล
ครับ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  เดี๋ยวนะอันนี้ชดเชยนะ แม่บริษัทที่นี่เดี๋ยวนะบริษัทที่ไหน
นี่นะครับวัวเสียชีวิตนะครับไม่รู้เกิดเกิดจากสาเหตุอะไรนะ
แต่แต่ว่าเออหมอเบอร์มีอะไร
เอาไปไปดูนะครับ
ครับน่าจะ เป็นกินใบมันหรือเปล่านะครับนี่รอยกินนะครับ แต่ถ้าถ้ากินบัวควายจะผิดนะครับ กินใบมันแล้วท้องจะอืดนะครับ ท้องอืดแล้ว หายใจไม่ออกตายเลยนะครับดูท้องครับท้องกลมเลยครับ
โอ้ยอย่างนี้จะจะแจ้งกันเลยครับ โอ้แจ้งกันเลยฮะ
ถ้าว่าโทรหน่อยเนาะ คนใกล้ครับ
เพิ่งตายนะครับเพิ่งตาย
มันอืดไวนะ
ติดไวจริงๆพี่คือมันมันมันบวมมากจริงๆนะ
มันอืดเลยถ้ากินใบมันนะอืดไหวเถอะเด้อ
นะครับ
เวลาเขาเลี้ยงน่ะ เวลาเขาเลี้ยงน่ะเขาจะไม่ให้กินใบมันได้เลยถ้ากินใบมันหน่อยเดียวเนี่ยตึงอืดไวในท้อง
ทำให้เสียทรัพย์ วัวก็เป็นทรัพย์ชนิดหนึ่ง ขโมยวัวก็ดีทำ เนี่ยฆ่าวัว ไม่มีความผิดฐานฆ่าวัวนะมีแต่ความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์
นี่นะครับน้องนัทชิวก็มานะครับน้องเป้ก็มาแล้วก็ไทยรัฐแล้วก็ทนายโนบิตะนะครับ
นี่มันน่าเปลี่ยนทำไม
เขาไปแถวเขาไปโรงพักไปหากุญแจรถพอดีให้เขาเอาตำรวจมาเลย แหวนถึงถึงโรงพักยังอ่ะ
ครับเป็นยังวางบ่
อ๋อไม่คือว่าถึงโรงพักแล้วจะให้ตำรวจมาด้วยพ่อแม่อยากให้ตำรวจมาดูด้วยเพราะ
เป็นยังอีก
มัน
เขาก็ไม่รู้ว่ามันมันมันไม่
อืม
อยากให้ขึ้นมาเบิ่งแน่งัวกัน
บอกตามแล้วตามเพราะว่าพี่
แม่ชมพู่มันบ่
ก็ไม่รู้อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่น
งัวแม่ชมพู่มันบ่
โทรหาว่าเดี๋ยวผมโทรหาโทรศัพท์ว่าใจ
พาไปไว้หน้ารถเราก็ได้
เดี๋ยวเราเปิดรั้วแล้วให้พ่อปิดรั้วก่อนเปิดรั้วแล้วให้เอารถเข้ามาข้างใน วัวนาแตก็ตายท้องอืด
สมมตินะแต่
แล้วแล้วแล้ววัวนาแตได้ไปกินใบมัน
ไม่อยู่ในคอกเลี้ยงในคอก
เอาอยู่ในคอก
เลี้ยงในคอก แล้วน้ำล่ะน้ำนี่เราเราเอาเราเอาน้ำใส่ในท่อให้มันกินกับท่อแบบนั้นนะเห็นไหม
หาสาเหตุการตายไม่ไม่ไม่เจอ อ่า
เราจะเอาน้ำตักไปให้มันกิน
ครับ
หมอเบิ่มมันมีบางนะแต่ว่าพี่ลิพงศ์ครับบ่มีเบอร์มัน
คือห้าวันแล้ว บอก
หมอพงศ์ครับ
เก้า
แม่มอง
เก้า
ตายเอง
ก็วัวน้ำแตนตายก่อนเจอคดีก็สองธันวาสองสามธันวา
กินใบมัน
น่าจะมีส่วนและใบมันนั่นแหละ
ถ้า ถ้าไม่มีถ้าไม่มีคดีเราก็สันนิษฐานได้ว่ามันกินใบมันถ้าไม่มีคดีเพิ่ม แต่ถ้าคนมันเคยฆ่าวัว มันก็น่าจะอยากฆ่าวัว
โอเคนะครับ
อ๋อ
ทำคนไม่ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงม๊อก
ปศุสัตว์อำเภอดงหลวงครับพี่
วัวหน้าแต่ก็ตายลักษณะเหมือนกัน
ถอนกกอกให้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง
แต่วัวหน้าแต่
อ๋อ
แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
พี่พอด
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ลงก่อนนะครับ
ีผมอยากจะติดต่อ
สวัสดีครับ
วัวมันล้มก็เลยไม่รู้ว่า
ก็ประมาณสองอาทิตย์นะเตียนะ
ก่อนจบคดีน้องไม่ถึงเดือนอ่ะเรายังได้เอาเนื้อวัวของนาแตน่ะมาต้มให้แขกกินเลยแขกที่มาช่วยหา
เออมันถูกวางยาหรือว่าอะไรเนี่ยครับอยู่ที่บ้านกกอกเนี่ยครับผม